ศูนย์พัฒนาการจัดสวัสดิการสังคมผู้สูงอายุจังหวัดสงขลา ร่วมกับมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ โดยสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ และองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ขอเชิญผู้สูงอายุและผู้ที่สนใจ ร่วมรับชมรับฟังองค์ความรู้ โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศ โดยสถานีวิทยุมก.กับการเรียนรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต และการจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิตของผู้สูงอายุ สถานีวิทยุมก.ให้ความรู้เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิต
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง และนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศภาคใต้จังหวัดสงขลาค่ะ ดิฉัน นางสาวจตุพร จตุรวิทย์ พยาบาลวิชาชีพชำนาญการ หัวหน้ากลุ่มงานบำบัดและฟื้นฟู ศูนย์บริบาลผู้สูงอายุ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลา มาพบกับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟังที่สนใจเรียนรู้เกี่ยวกับผู้สูงอายุ และมาพบกับนักเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศ จากองค์การบริหารส่วนตำบลท่าข้าม อำเภอหาดใหญ่ จังหวัดสงขลา ซึ่งในวันนี้จะมาพูดคุยกันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในผู้สูงอายุ กับการป้องกันและรักษาสุขภาพ ตอนที่หนึ่ง เราจะมาพูดคุยกันในเรื่องของสุขภาพร่างกาย สุขภาวะทางเพศในวัยผู้สูงอายุ และการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะคะ เรามาเรียนรู้กันในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงในวัยผู้สูงอายุนะคะ วัยผู้สูงอายุคือวัยที่มีอายุตั้งแต่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปค่ะ ผู้สูงอายุ ความชรา ความแก่ เป็นกระบวนการหนึ่งของร่างกาย เป็นการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย เป็นการเปลี่ยนแปลงของเซลล์ กระบวนการต่างๆ เริ่มตั้งแต่เราอยู่ในครรภ์ เราเติบโตเป็นเด็ก ผู้ใหญ่ ซึ่งในวัยเหล่านี้ การเสื่อมแซมส่วนที่สึกหรอยังมีไม่มาก แต่สำหรับในวัยผู้สูงอายุ การเปลี่ยนแปลงทั้งทางร่างกาย ทางจิตใจ จะเสื่อมถอยลง จนทำให้ประสิทธิภาพการทำงานของร่างกาย เปลี่ยนแปลงไป ปัจจัยที่ส่งผลให้เกิดการเปลี่ยนแปลงของร่างกาย มีทั้งด้านยีน พันธุกรรม แบบแผนการดำเนินชีวิต ภาวะสุขภาพ ภาวะสุขภาพจิต และเศรษฐฐานะ เรามาเริ่มเรียนรู้กันที่ด้านยีนและพันธุกรรมนะคะ ในครอบครัวของบรรพบุรุษที่มีผู้สูงอายุอายุยืน ก็จะทำให้ลูกหลานในรุ่นถัดไป มีอายุยืนไปด้วย ซึ่งเราพบว่าวัยในวัยผู้สูงอายุ ผู้สูงอายุที่มีเพศหญิง จะมีอายุยืนกว่าผู้สูงอายุที่มีเพศชาย เนื่องจากการดูแลสุขภาพร่างกาย สภาพแวดล้อม การดูแลตนเอง ในวัยผู้สูงอายุของผู้ชาย ผู้ชายมักจะผ่านช่วงเวลาของการสูบบุหรี่ การกินเหล้า การเที่ยวกลางคืน การตรากตรำทำงานหนัก เลยทำให้ผู้สูงอายุที่เป็นผู้ชาย อายุจะไม่ยืนยาวเท่ากับผู้สูงอายุที่เป็นผู้หญิงนะคะ ในด้านของสภาวะแวดล้อมค่ะ สภาวะแวดล้อมในเรื่องของดินฟ้าอากาศ อากาศที่เย็นจัด อากาศที่ร้อนจัด ก็จะมีผลต่อการเสื่อมของเซลล์ เราพบว่าการเสื่อมของเซลล์ของผู้สูงอายุที่อยู่ในประเทศทางตะวันตกหรือยุโรป จะมีเซลล์เสื่อมอายุได้ง่ายกว่าคนที่ในอยู่ในภูมิภาคเอเชียอย่างเราอะค่ะ อากาศบ้านเราเป็นอากาศที่ดีกว่าอากาศทางโน้นเลยทำให้คนเอเชียดูแก่ช้ากว่าคนตะวันออกหรือคนทางแถบยุโรปนะคะ ในเรื่องของการดำเนินชีวิตก็เช่นกันค่ะ การดำเนินชีวิตหมายรวมไปถึงการประกอบอาชีพ การทำงาน การดูแลสุขภาพของตัวเอง ผู้ที่ทำงานหนักค่ะ มักจะทำให้ร่างกายของเราเสื่อมโทรมได้มากกว่าคนที่ทำงานในออฟฟิศ ทำงานในสำนักงาน หรือคนที่เป็นแม่บ้านนะคะ เนื่องจากว่าการที่เราออกไปทำงานนอกบ้าน ตรากตรำทำงานหนัก เซลล์ร่างกายของเราก็จะเสื่อมไปตามสภาพค่ะ ด้านสุขภาวะร่างกายค่ะ เป็นสิ่งสำคัญค่ะ ผู้สูงอายุบางคนนะคะ มีโรคประจำตัว อาจจะบางคนเป็นมาตั้งแต่เกิด หรือเพิ่งมาเป็นโรคประจำตัว เช่นความดัน เบาหวาน โรคหลอดเลือดสมอง อัมพฤกษ์ อัมพาต ก็จะทำให้เซลล์ร่างกายของผู้สูงอายุที่มีโรคประจำตัว หรือดูแลสุขภาพร่างกายตัวเองไม่ดี ก็จะทำให้เสื่อมก่อนวัยอันสมควรได้ ทำให้เราแก่ไวกว่าคนอื่นนะคะ ในเรื่องของจิตใจอารมณ์ก็เช่นเดียวกันค่ะ ผู้ที่มีจิตใจอารมณ์แจ่มใส หน้าตาเบิกบาน ยิ้มแย้มแจ่มใส ความเสื่อมของวัย ก็จะทำให้เสื่อมช้ากว่าคนที่มีอารมณ์ตึงเครียด หน้าตาบูดบึ้ง ถ้าเราจะดูแลสุขภาพตนเองของเราให้ชะลอวัยอยู่ เราต้องหมั่นยิ้มแย้มแจ่มใสนะคะ เพื่อให้เซลล์ของเราอะค่ะ ดูเด็กขึ้น ดูดีขึ้นนะคะ ในส่วนของเศรษฐฐานะค่ะ เศรษฐกิจทางสังคมก็มีผลค่ะ ผู้ที่มีรายได้ดี มีเศรษฐฐานะดี มีโอกาสที่จะเลือกค่ะ เลือกที่จะดูแลสุขภาพตนเอง เลือกโรงพยาบาล เลือกสถานที่ เลือกอาหารการกิน เลือกสถานที่ออกกำลังกาย ได้เหมาะสมกับตนเอง มากกว่าผู้ที่ไม่มีเศรษฐฐานะน้อยค่ะ ไม่มีโอกาสได้เลือก ส่วนเหล่านี้ก็เลยทำให้เซลล์ของร่างกายอะค่ะ เสื่อมถอยลงไปได้ โดยการขาดการดูแล ขาดเงินที่จะมาดูแลรักษา บำบัดและฟื้นฟูในส่วนนี้นะคะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงของระบบต่างๆของร่างกายของเรานะคะ เราจะมาเรียนรู้กันในส่วนของแต่ละระบบค่ะ เราเริ่มกันที่ระบบที่หนึ่งนะคะ คือระบบผิวหนังค่ะ ผิวหนังของผู้สูงอายุเรามักจะเห็นว่ามีการแห้งแตก เพราะเนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากมีไขมันใต้ผิวหนังน้อยลงค่ะ ความยืดหยุ่นของผิวหนังก็น้อยลง ทำให้เกิดการขีดข่วน มีบาดแผล หรือมีรอยบอบช้ำ มีรอยเขียวช้ำ แดงช้ำ ได้ง่ายขึ้น เกิดจากความเปราะของหลอดเลือด ของผู้สูงอายุเอง ในระบบที่สองค่ะ ระบบของปากและฟันนะคะ ผู้สูงอายุทั่วไปค่ะ มักจะมีปัญหาในเรื่องของการบดเคี้ยวค่ะ เนื่องจากว่าฟันหลุดไปบ้าง เหงือกมีการอักเสบบ้าง กล้ามเนื้อของช่องปากค่ะ มีแรงน้อยลง การบดเคี้ยวน้อยลง ส่งผลให้ส่วนนี้ค่ะทำให้ผู้สูงอายุบางคนเบื่อไม่อยากรับประทานอาหาร และอีกสาเหตุสำคัญอย่างหนึ่งค่ะ ที่ทำให้ผู้สูงอายุมีอาการเบื่ออาหารคือการทำงานของต่อมรับรสต่างๆอะค่ะ ลดลง ซึ่งต่อมรับรสในช่องปากของเราอะค่ะ ในระบบทางเดินอาหารของเรา ตั้งแต่ลิ้นหรือต่อมน้ำลาย ต่อมรับรสใต้ลิ้น ทำงานได้ลดน้อยลงค่ะ ทำงานลดน้อยลงไปถึง สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เลยทำให้ผู้สูงอายุเกิดอาการเบื่ออาหาร รสชาติที่เราเคยได้รับรสว่าอร่อย เกิดการเปลี่ยนแปลงไปจากอร่อยกลายเป็นไม่อร่อย เลยทำให้เรารู้สึกไม่อยากกินอาหาร ปากแห้ง คอแห้ง ส่งผลต่อไปค่ะ ทำให้ผู้สูงอายุมีน้ำหนักตัวลดลง ผอม เกิดภาวะทุพโภชนาการ ขาดสารอาหารได้นะคะ ส่วนเรื่องของสายตาค่ะ ส่วนใหญ่ผู้สูงอายุที่เราพบเห็นกัน ก็จะเป็นสายตายาว นอกจากนั้นนะคะ ก็ยังมีอาการต้อกระจก ต้อหิน เลนส์ประสาทตาเสื่อม แล้วก็จอจอประสาทตาเสื่อม สายตาของเราอะค่ะ ประสิทธิภาพการมองก็ลดน้อยลง จะมองใกล้ๆไม่เห็น ก็จะมองไกลๆ บางครั้งมองเห็นเป็นจุดสีดำ หรือเป็นจุดลูกไฟ ถ้ามีอาการเหล่านี้เราควรไปพบแพทย์ พบจักษุแพทย์นะคะ หรือปรึกษาที่สถานีอนามัยใกล้บ้าน หรือโรงพยาบาลส่งเสริมระดับตำบลที่อยู่ใกล้บ้านเรานะคะ ส่วนของหูค่ะ หูผู้สูงอายุค่ะ สิ่งเดียวที่ตึงอยู่ก็คือหูอย่างเดียวนะคะ ที่ทำให้ยังมีความตึงอยู่ในร่างกายเรา แต่หูค่ะ ประสิทธิภาพการได้ยินของผู้สูงอายุนะคะ ได้ยินลดน้อยลงค่ะ จะได้ยินเสียงที่สูง เสียงที่ดัง ไม่ค่อยชัด แต่จะได้ยินในโทนเสียงที่ต่ำ ได้ชัดกว่า การพูดคุยกับผู้สูงอายุ เราจึงมีความจำเป็นค่ะว่า ต้องพูดให้น้ำหนักเสียงที่เบาลง อ่อนนุ่มลง ไม่จำเป็นจะต้องใช้เสียงดังหรือตะโกน การดังหรือการตะโกนจะไม่ได้ทำให้ผู้สูงอายุได้ยินเสียงเราเพิ่มมากขึ้นนะคะ แต่จะยิ่งทำให้เขาไม่ไม่ได้ยินเสียงเราเลย แต่ถ้าเราค่อยๆพูดหรือขยับเข้าไปใกล้ๆหู ก็จะทำให้ผู้สูงอายุได้ยินเสียงเราได้มากขึ้นค่ะ เรื่องของผมและขน ผมและขนเปลี่ยนแปลงได้ง่าย สิ่งที่เราเห็นได้ง่ายที่สุดก็คือสีของผมค่ะ เปลี่ยนจากสีดำกลายเป็นสีขาว บางคนค่อยๆเปลี่ยนแปลง บางคนก็จะไปเปลี่ยนแปลงไปในระยะเวลาอันรวดเร็วค่ะ ผมบางคนนะคะ จากที่มีผมดกดำก็จะเปลี่ยนไปเป็นมีผมบางลง บางคนอาจจะทำให้ศีรษะตรงกลางล้าน หรือเว้าแหว่งไป อันนี้นะคะ เกิดจากความเสื่อมของเซลล์ เซลล์ของร่างกาย เซลล์ของผิวหนัง เซลล์ของผมนะคะ เสื่อมถอยลง ส่วนระบบกล้ามเนื้อค่ะ กล้ามเนื้อผู้สูงอายุจะมีความอ่อนแรงน้อย น้อยลงค่ะ กล้ามเนื้อมีความยืดหยุ่นน้อยลง การเดิน การทรงตัวก็จะทำให้การทรงตัวไม่ดีค่ะ เดินได้ทีละช้าๆ อาจจะเดินไม่ได้ไวเหมือนคนวัยหนุ่มสาวปกตินะคะ ในเรื่องของระบบทางเดินปัสสาวะค่ะ ระบบทางเดินปัสสาวะผู้สูงอายุเราจะพบเห็นได้ง่ายค่ะว่าผู้สูงอายุกลั้นปัสสาวะไม่ได้ค่ะ มักจะไปถึงห้องน้ำไปไม่ถึงค่ะ ไม่ใช่ไปก่อนถึงห้องน้ำ คือเดินไปห้องน้ำไม่ถึง แล้วก็จะมีการปัสสาวะเล็ด อั้นไม่อยู่ เกิดจากสาเหตุของกระเพาะปัสสาวะของเราอะค่ะ มีความจุน้อยลงค่ะ แล้วก็หูรูดตรงบริเวณกระเพาะปัสสาวะ หูรูดของกระเพาะปัสสาวะทำงานลดน้อยลงค่ะ บางคนอาจจะจำเป็นจะต้องใส่แพมเพิร์ส หรืออาจจะต้องทำห้องน้ำให้อยู่ใกล้ๆกับผู้สูงอายุ เพื่อให้ผู้สูงอายุมีความสุขสบายมากขึ้นนะคะ เรื่องของระบบทางเดินหายใจค่ะ ระบบทางเดินหายใจเราจะพบว่าผู้สูงอายุเวลาเดินค่ะ ก็จะเหนื่อยง่าย ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกว่าไม่อยากเดิน อยากจะนั่งอยู่กับที่ สาเหตุที่ทำให้ผู้สูงอายุเหนื่อยง่าย เนื่องจากกล้ามเนื้อของกระบังลมค่ะ กล้ามเนื้อของปอดมีความหย่อนยาน ทำงานน้อยลง การทำงานของถุงลมปอดก็น้อยลงค่ะ ผู้สูงอายุจะมีอาการเหนื่อยหอบง่าย อาจจะเป็นโรคถุงลมโป่งพองได้ง่าย ในกรณีที่ผู้สูงอายุคนนั้น สูบบุหรี่ หรือได้รับฝุ่นละออง ควันไฟ ก็จะเป็นตัวกระตุ้นนะคะ ที่ทำให้ผู้สูงอายุมีอาการเหนื่อยหอบมากขึ้น ส่วนของเรื่องของระบบทางเดินอาหารค่ะ ตั้งแต่กระเพาะปัสสาวะกับขอโทษค่ะ ตั้งแต่กระเพาะอาหารไปจนถึงลำไส้เล็กและลำไส้ใหญ่ อันนี้เราถือว่าอยู่ในระบบของทางเดินอาหารนะคะ เริ่มตั้งแต่ที่กระเพาะอาหารค่ะ กระเพาะอาหารจะจะผลิตกรดหลั่งกรดออกมาได้น้อยลงกว่าปกติถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทำให้การย่อยอาหารลดน้อยลง ผู้สูงอายุที่รับประทานอาหารเข้าไป มักจะมีอาการท้องอืดได้ง่าย หรือบางคนอาจจะมีอาการท้องผูก เนื่องจากกรดหรือน้ำย่อยตรงบริเวณลำไส้เล็กทำงานน้อยลง การเคลื่อนไหวของลำไส้ใหญ่ลดน้อยลง ทำให้ผู้สูงอายุมีอาการท้องอืดแล้วก็ท้องผูกได้ง่ายนะคะ ส่วนระบบหัวใจและหลอดเลือดค่ะ ระบบหัวใจและหลอดเลือดเริ่มตั้งแต่กล้ามเนื้อหัวใจค่ะ กล้ามเนื้อหัวใจอาจจะทำงานได้อ่อนอ่อนแรง ทำงานได้ลดน้อยลง หลอดเลือดมีความฝืดค่ะ ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดน้อยลง ยิ่งถ้าผู้สูงอายุท่านใดมีโรคประจำตัว เช่นโรคไขมัน โรคเบาหวาน หรือโรคหลอดเลือดสมอง ไม่ว่าจะเป็นหลอดเลือดตีบ หรือหลอดเลือดอุดตันนะคะ ก็จะทำให้ความยืดหยุ่นของหลอดเลือดลดน้อยลง อาจจะทำให้เกิดโรคของ อัมพฤกษ์อัมพาตได้ง่ายขึ้น ทำให้การพูดคุยอาจจะลดน้อยลง เนื่องจากอะไรคะ เนื่องจากสมองของเราอะค่ะ เมื่อหลอดเลือดสมองทำงานผิดปกติไป ก็จะทำให้ผู้สูงอายุบางคนพูดกับเราอะค่ะ พูดช้าลง มีปฏิสัมพันธ์กับเราน้อยลง การเคลื่อนไหวช้าลง เนื่องจาก หลอดเลือดตรงบริเวณสมองทำงานผิดปกติไป ส่วนหัวใจค่ะ หัวใจทำงานน้อยลง กล้ามเนื้อหัวใจนะคะ กล้ามเนื้อหัวใจของเราอะค่ะ เปรียบเสมือนเครื่องสูบน้ำค่ะ เวลาปั๊มน้ำอะค่ะ ตอนเครื่องเราซื้อมาใหม่ๆ ปั๊มน้ำได้ดีค่ะ แต่พอเราใช้งานไปนานๆ ร่างกายของคนเราก็เช่นเดียวกันค่ะ ใช้งานไปนานๆ ทำให้เราเกิดอาการอ่อนล้า เครื่องหัวใจของเราอะค่ะ ก็ทำงานช้าลง การสูบฉีดเลือดก็ลดน้อยลง สูบฉีดเลือดไปยังส่วนต่างๆของร่างกายได้ไม่เพียงพอ ก็อาจจะทำให้เกิดโรคต่างๆได้ โรคของหลอดเลือดประสาท โรคหลอดเลือดแดงส่วนปลาย อุดตัน ก็จะทำให้มีแผล ตรงบริเวณ ขาเป็นแผลได้ง่าย อาจจะทำให้ถูกตัดขาได้นะคะ อาจจะทำให้เกิดโรคหัวใจวายได้ กล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันได้ อันนี้ก็เกิดขึ้นกับผู้สูงอายุที่มีภาวะของหัวใจทำงานผิดปกตินะคะ ในส่วนของกระดูกและข้อค่ะ กระดูกและข้อผู้สูงอายุส่วนใหญ่ค่ะ อาจจะเกิดโรคข้อเข่าเสื่อมค่ะ กระดูกสันหลังโก่ง หรือกระดูกหักง่าย เกิดจาก ความเปราะบางของตัวกระดูก เกิดจากฮอร์โมนของเราค่ะ ฮอร์โมนของเราผลิตวิตามินตัวหนึ่งออกมาไม่ได้ ทำให้กระดูกของเราเปราะบางได้ง่ายขึ้น น้ำมันไขข้อก็ถูกผลิตออกมาให้ลดน้อยลง ก็เลยทำให้เกิดข้อฝืด ข้ออักเสบ ข้อบวมได้ อันนี้ก็ต้องดูแลนะคะว่า เมื่อเราข้อเข่าเสื่อมแล้ว เราจะต้องดูแลอย่างไร ควรไปพบแพทย์ ปรึกษาแพทย์ กระดูกหลังคดงอ หรือหกล้ม กระดูกแตกง่าย เปราะบางง่าย อันนี้ก็ควรไปพบแพทย์และปรึกษาแพทย์นะคะ ในส่วนของระบบสืบพันธุ์ค่ะ ระบบสืบพันธุ์ ผู้สูงอายุอาจจะละเลยหรือมองข้าม เพราะคิดว่ามันเป็นส่วนที่ไม่สำคัญ ไม่จำเป็นสำหรับผู้สูงอายุแล้ว แต่จริงๆแล้ว การที่คิดแบบนั้น มันเกิดจากทัศนคติหรือวัฒนธรรมที่เกิดขึ้นกับเราว่า เป็นเรื่องของวัยหนุ่มสาว ไม่ใช่เรื่องของวัยผู้สูงอายุ แต่จริงๆแล้วค่ะ เรื่องเหล่านี้ยังเป็นเรื่องปกติของมนุษย์ ไม่ว่าจะเป็นวัยหนุ่มสาว หรือเป็นวัยผู้ใหญ่ หรือว่าเป็นวัยผู้สูงอายุ แต่วัยผู้สูงอายุค่ะ ในเรื่องของความต้องการทางเพศอาจจะลดน้อยลง เนื่องจาก ถ้าสำหรับผู้หญิงนะคะ เนื่องจากฮอร์โมนค่ะ ฮอร์โมนผลิตได้น้อยลง ทำให้ปากมดลูกหรือน้ำหล่อเลี้ยงในช่องคลอดลดน้อยลง ทำให้มีอาการฝืดเคืองขณะที่ ร่วมเพศ เลยทำให้ผู้หญิงอาจรู้สึกไม่มั่นใจ ฮอร์โมนลดลงค่ะ ฮอร์โมนลดลง ทำให้ความต้องการทางเพศของผู้หญิงลดลง แต่ประสิทธิภาพของการมีเพศสัมพันธ์ก็ยังปกติเหมือนวัยหนุ่มสาวทั่วไปนะคะ แต่แค่ความรู้สึกความต้องการอาจจะลดน้อยลงค่ะ ส่วนผู้ชายค่ะ ผู้ชายการเปลี่ยนแปลงสำหรับผู้ชายที่เป็นผู้สูงอายุคือจะทำให้ต่อม ลูกอัณฑะเล็กลงนะคะ ลูกอัณฑะเล็กลงแต่ต่อมลูกหมากอาจจะโตขึ้น เพราะต่อมลูกหมากกับอัณฑะต่างกันนะคะ มันต้องทำความเข้าใจค่ะว่าต่อมลูกหมากโตขึ้น แต่อัณฑะเล็กลง เมื่ออัณฑะเล็กลง การผลิตอสุจิก็น้อยลง แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่ผลิตนะคะ ผู้ชายยังมีความรู้สึกทางเพศปกติ และสามารถสืบพันธุ์หรือมีลูกได้จนกระทั่งถึงสิ้นอายุไข แต่แค่ความรู้สึก อาจจะเปลี่ยนแปลงไปค่ะ อาจจะเกิดจากความละอายหรือทัศนคติอย่างที่บอกไว้ข้างต้นนะคะ ต่อไปค่ะ ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายที่เราได้พูดคุยกันมาแล้ว ก็คราวนี้เราก็จะมาคุยกันถึงเรื่องของการเปลี่ยนแปลงทางด้านสังคมนะคะ ทางด้านสังคม สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือภาระหน้าที่ของผู้สูงอายุ และบทบาททางสังคมของผู้สูงอายุที่เปลี่ยนแปลงไปค่ะ เลยทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกด้อยคุณค่า ถูกลดคุณค่าทางสังคมลง ทำให้รู้สึกหดหู่ เครียด น้อยอกน้อยใจได้ง่ายว่าลูกหลานไม่ได้ให้ความสำคัญ ไม่ได้ให้ความสำคัญในการเข้าสังคมกับผู้สูงอายุ ในส่วนของเรื่องของสุขภาพค่ะ เรื่องสุขภาพก็มีผลต่อต่อสังคมต่อจิตใจเช่นเดียวกันค่ะ ถ้าสุขภาพไม่แข็งแรง มีโรคประจำตัว หรืออาจจะต้องอยู่ติดบ้าน ต้องอาศัยให้ผู้อื่นช่วยดูแล ก็จะยิ่งทำให้ผู้สูงอายุอะค่ะ รู้สึกว่าตัวเองมีคุณค่าน้อยลง ต้องอาศัยพึ่งพาคนอื่น บางคนเครียด ถึงอาจจะต้องเคยคิดฆ่าตัวตายก็มี อาจจะแยกตัวออกไปอยู่กับ สังคมในผู้สูงอายุด้วยกัน อยากจะไปอยู่บ้านพักคนชรา ไม่อยากอยู่ร่วมกับลูกหลาน อาจจะเกิดจากการสื่อสารที่ไม่ตรงกัน สังคมที่อยู่สังคมเปลี่ยนไป ลูกหลานไม่ได้ให้ความสำคัญกับผู้สูงอายุ เขาเลยเกิดเหงา เขาเลยอยากแยกตัวออกจากสังคมไปนะคะ อันนี้คือการเปลี่ยนแปลงบทบาทหน้าที่ทางสังคมค่ะ ในส่วนของเรื่องของจิตใจค่ะ เรื่องของจิตใจมีความสัมพันธ์กันค่ะ สัมพันธ์กันตั้งแต่การเปลี่ยนแปลงตั้งแต่ร่างกาย จนถึงสังคม และมาถึงจิตใจ มันส่งผลกันหมดค่ะ มันเป็นมิติที่ร่วมกัน หรือเขาเรียกว่าเป็นการเปลี่ยนแปลงแบบองค์รวมค่ะ สุดท้าย เมื่อร่างกายเปลี่ยนแปลง สังคมเปลี่ยนแปลง ทำให้จิตใจของเราเปลี่ยนแปลงไป ทำให้ผู้สูงอายุรู้สึกหดหู่นะคะ เศร้า เหงา สิ่งที่ผู้สูงอายุแก้ไขได้ในเรื่องนี้คือการไปเข้าร่วมกับชมรมผู้สูงอายุ หรือร่วมเรียนกันในโรงเรียนผู้สูงอายุ หรืออาจจะเรียนกับผู้สูงอายุทางอากาศแบบที่เรากำลังอัดเสียงกันอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะคะ ตอนที่เราสอนกันอยู่ในทุกวันนี้นะคะ ในส่วนของด้านร่างกายอีกด้านหนึ่งค่ะ ที่เราพอที่จะดูแลกันได้นะคะ ก็คือส่งเสริมในเรื่องของการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญที่จะเพิ่ม เพิ่มทั้งความแข็งแรงของร่างกาย แล้วก็เพิ่มทั้งความเพลิดเพลิน ด้านทั้งสุขภาพกายและสุขภาพใจนะคะ แต่การออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุค่ะ ไม่ได้ออกกำลังกายเหมือนกับคนวัยหนุ่มสาวทั่วไป การออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุจำเป็นที่จะต้องปรับหรือประยุกต์ให้มีความเหมาะสมกับผู้สูงอายุแต่ละคนค่ะ ว่าบางคนอาจจะมีโรคประจำตัว บางคนอาจจะแข็งแรง บางคนผู้สูงอายุบางคนอาจจะพิการ ผู้สูงอายุบางคนอาจจะปวดเข่า บางคนมีน้ำหนักมาก อันนี้เราก็ต้องปรับค่ะ ให้การออกกำลังกายเหมาะสมและเอื้อสำหรับทุกคนนะคะ หลักในวันนี้ที่เราจะมาคุยกันค่ะ ก็คือว่าการออกกำลังกายทางสายกลางเพื่อสุขภาพนะคะ เดี๋ยวเราจะมารู้กันค่ะว่าการออกกำลังกายกับ ทางสายกลางเขาออกกำลังกายกันแบบไหนนะคะ การออกกำลังกายเพื่อ ทางสายกลางนะคะ คือการเลือกการออกกำลังกาย เลือกชนิด เลือกวิธีการออกกำลังกายที่เหมาะสมกับบุคคลอย่างที่บอกอะค่ะว่าต้องคำนึงค่ะว่าอายุเท่าไหร่ ผู้สูงอายุแต่ละคนไม่ใช่หมายความว่า หกสิบ ปีขึ้นไปแล้วจะออกกำลังกายได้เท่ากันทุกคนไม่ใช่นะคะ ต้องคำนึงถึงทั้งอายุแล้วก็เพศ โรคประจำตัวและข้อจำกัดต่างๆ อย่างที่ได้กล่าวไว้ข้างต้นแล้วนะคะ ซึ่งวัตถุประสงค์ของการออกกำลังกายเพื่อทางสายกลางเนี่ยค่ะ ก็คือเพื่อสร้างความสมบูรณ์ของร่างกายนะคะ ให้ไม่มีโรค ให้แข็งแรง ทำงานได้ใกล้เคียงกับตอนที่เราเป็นวัยหนุ่มสาวให้ได้มากที่สุดนะคะ หลักง่ายๆค่ะ ของการออกกำลังกายนะคะ ก็คือถ้าสมมุติผู้สูงอายุ มีโรคค่ะ เกี่ยวกับโรคระบบทางเดินหัวใจหรือหลอดเลือดแบบนี้ค่ะ และเราต้องการที่จะทำให้หัวใจของเราทำงานดี หลอดเลือดของเราทำงานดีนะคะ เราก็ต้องเลือกการออกกำลังกายแบบแอโรบิกค่ะ เพื่อเพิ่มอัตราการเต้นของหัวใจ เพิ่มการสูบฉีดของหลอดเลือดนะคะ ถ้าสมมุติว่าเราต้องการความเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อเพิ่มได้ด้วยการยกน้ำหนักค่ะ หรือว่าการเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อให้มากขึ้น อาจจะเล่นเวท ก็คือว่ามีมีลูกลูกถ่วงอะค่ะ แล้วก็ใช้ยกกล้ามเนื้อ หรือการจะเกร็งกล้ามเนื้อ หรือการแกว่งแขน การแกว่งแขนสำหรับผู้สูงอายุ ก็เป็นเป็นการออกกำลังกายชนิดหนึ่งค่ะ ที่นิยมทำกันนะคะ แต่การแกว่งแขนก็จะต้องแกว่งแขนอย่างถูกวิธีนะคะ ก็คือแกว่งแขนไปข้างหน้า ไม่ต้องสุดค่ะ อยู่ที่ประมาณ หกสิบถึงแปดสิบ องศา แล้วก็เกร็งค้างไว้นะคะ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็แกว่งไปด้านหลังนะคะ อันนี้คือเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อค่ะ ส่วนถ้าถ้าเรามีอาการปวดหลัง ถ้าผู้สูงอายุมีอาการปวดหลังนะคะ การออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้สูงอายุที่มีอาการปวดหลังก็คือว่า เพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อหน้าท้องค่ะ กล้ามเนื้อสีข้าง แล้วก็กล้ามเนื้อของก้นย้อย อันนี้อาจจะเป็นในลักษณะของการลุกนั่งค่ะ อาจจะใช้ทั้งเก้าอี้ก็ได้ค่ะ หรือไม่ใช้เก้าอี้เป็นตัวช่วย อันนี้ก็สามารถเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อส่วนนี้ได้ หรืออาจจะเล่นโยคะก็ได้ค่ะ เพื่อเป็นการเพิ่มความแข็งแรงของตรงกล้ามเนื้อหน้าท้องแล้วก็สีข้างนะคะ ส่วนถ้าผู้สูงอายุมีปัญหาของหลังโก่งค่ะ หลังโก่งเราต้องไปฝึกหรือว่าออกกำลังกายในเรื่องของความแข็งแรงของ หลังกล้ามเนื้อบริเวณหลังหรือกระดูกหลังนะคะ ส่วนผู้สูงอายุที่มีอาการปวดเข่าค่ะ อาการปวดเข่าเราสามารถออกกำลังกายด้วยการเพิ่ม กำลังของบริเวณข้อเข่า ต้นขา นะคะ แล้วก็ตรงข้อเท้า ตรงน่องค่ะ เราสามารถออกกำลังกายเพื่อเพิ่มส่วนนี้ได้ แล้วก็ลดอาการปวดเข่าค่ะ บางท่านนะคะ คิดว่าการปวดเข่าไม่สามารถปั่นจักรยานได้ จริงๆแล้วค่ะ วิธีการดูแลผู้สูงอายุที่มีอาการปวดเข่านะคะ ควรจะใช้วิธีของการปั่นจักรยานค่ะ เป็นวิธีทางเลือกหนึ่ง แต่ไม่ได้ปั่นจักรยานเหมือนเราแข่งจักรยานค่ะ ต้องใช้จักรยานที่สามารถตั้งระดับความความเร็วของจักรยานได้ เพื่อเป็นการเพิ่มสมรรถนะ เพิ่มสมรรถนะของข้อเข่านะคะ ส่วนผู้สูงอายุที่มีอาการปวดคอ ตึงตั้งแต่ต้นคอหรือปวดคอค่ะ ก็ควรออกกำลังกายที่ฝึกกล้ามเนื้อบริเวณลำคอไปจนถึงช่วงไหล่และก็บ่านะคะ ส่วนปัญหาเรื่องการทรงตัวค่ะ ผู้สูงอายุที่มีปัญหาด้านการทรงตัว เดินเซ เดินไม่ถนัด อันนี้ต้องออกกำลังกาย อาจจะเป็นโยคะหรือรำมวยจีน เพื่อเพิ่มการทรงตัวของกล้ามเนื้อ ฝึกกำหนดลมหายใจ เพื่อให้การทรงตัวดีขึ้นนะคะ ส่วนผู้ที่มีปัญหาเรื่องการหดเกร็งของกล้ามเนื้อค่ะ แนะนำให้ใช้วิธีการยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะคะ ไม่แนะนำให้ออกกำลังกายด้วยวิธีการ แอโรบิกนะคะ เพราะว่าอาจจะทำให้เกิดอันตรายต่อผู้สูงอายุที่มีปัญหาสุขภาพด้านนี้ได้ค่ะ ต่อไปนะคะ เราก็จะมาดูกันค่ะว่าชนิดของการออกกำลังกายที่เราจะมาแนะนำกันในวันนี้สำหรับผู้สูงอายุนะคะ อย่างแรกค่ะ เรื่องของการยืดเหยียดกล้ามเนื้อค่ะ การยืดเหยียดกล้ามเนื้อทำได้หลายวิธีอย่างที่บอกนะคะ แต่การยืดเหยียดกล้ามเนื้อที่สำคัญค่ะ ควรทำก่อนแล้วก็หลังการออกกำลังกายทุกครั้งค่ะ เพื่ออะไรคะ เพื่อเพิ่ม ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ เพื่อเพิ่มความผ่อนคลายของกล้ามเนื้อ ลดการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายนะคะ การแข่งการออกกำลังกายค่ะ วิธีหนึ่งที่เราอยากจะแนะนำในวันนี้นะคะ ก็คือเรื่องของการใช้ยางยืดค่ะ การใช้ยางยืดเพื่อการออกกำลังกายจะส่งผลสุขภาพ ได้ดีค่ะ ในเรื่องของการเพิ่มกำลังของกล้ามเนื้อ และการยืดเหยียดกล้ามเนื้อ แต่สิ่งที่จะแนะนำไว้นะคะ ก็คือว่าต้องทำอย่างช้าๆค่ะ และไม่ควรใช้ยาง ยางเส้นใหญ่ๆ หรือการใช้ยางที่มีแรงตึงตัวมากๆค่ะ เมื่อไหร่ที่เราควรเพิ่มแรงตึงตัวมากๆ ก็คือว่าเราต้องเริ่มฝึกค่ะ ฝึกจากแรงต้านที่น้อยๆ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มขนาดลง เพื่อเพิ่มความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ อาจเราจะมีให้ดูนะคะว่าตัวอย่างของยางยืดค่ะ ยางยืดนี่นะคะ ที่เราทำกันเนี่ยค่ะ ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ เราจะเห็นว่าจะมีที่จับค่ะ เราจะใช้ที่จับด้วยนะคะ ใช้ที่จับสอง สองด้าน เราไม่ได้ทำเหมือนยางกระโดด แต่มันจะมีวิธีการร้อย วิธีการร้อยยางนะคะ เพื่อให้มีความยืดหยุ่นแล้วก็เพิ่มแรงแรงต้านให้สำหรับกล้ามเนื้อนะคะ อันนี้ผู้สูงอายุอาจจะเอาไปลองใช้กันได้ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ใช้ยางยืดจากยางค่ะ อีกวิธีหนึ่งที่แนะนำคือการใช้ผ้าขาวม้าค่ะ ใช้ผ้าขาวม้าแทนก็ได้ค่ะ แล้วเราค่อยๆปรับมือที่เราจับผ้าขาวม้าค่ะ เพื่อเพื่อเพิ่มกำลังของการยืดนะคะ ส่วนการเดินสำหรับผู้สูงอายุค่ะ เป็นวิธีที่เราแนะนำนะคะสำหรับผู้สูงอายุคือให้เดิน เดิน แต่ว่าผู้ที่เดินไม่ได้ ก็คือข้อจำกัดข้อห้ามก็คือผู้ที่มีปัญหาเรื่องของข้อเท้าค่ะ เรื่องของกล้ามเนื้ออ่อนแรงนะคะ อันนี้เราไม่แนะนำให้เดินนะคะ ส่วนเรื่องการวิ่งค่ะ การวิ่งก็เช่นเดียวกันค่ะ เราแนะนำให้วิ่งอย่างช้าๆ สิ่งที่สำคัญก็คือว่าเราต้องเลือกรองเท้าที่เหมาะสมสำหรับการวิ่ง เราจะไม่ใช้รองเท้าแตะหรือรองเท้ารองเท้าที่เป็นพื้นบางๆในการวิ่งนะคะ เพราะมันจะทำให้เกิดอันตรายต่อต่อเท้าและก็ข้อเท้าเราได้นะคะ นี่ค่ะก็เป็นเรื่องราวการเปลี่ยนแปลงในวัยผู้สูงอายุกับการป้องกันและก็การรักษาสุขภาพ ซึ่งในตอนที่หนึ่งของวันนี้นะคะ เราก็จะมาเราก็คุยกันในเรื่องของสุขภาพร่างกาย สุขภาวะทางเพศในวัยผู้สูงอายุ และการออกกำลังกายสำหรับผู้สูงอายุนะคะ แต่เนื้อหาสาระสำคัญยังไม่หมดค่ะ มาติดตามกันต่อไปในครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้เวลาเสนอรายการหมดลงแล้ว ขอบคุณสำหรับการติดตาม รับชม รับฟัง พบกันใหม่ในครั้งหน้า สวัสดีค่ะ
ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังสามารถติดตามรับชมรับฟังองค์ความรู้ โรงเรียนผู้สูงอายุทางอากาศได้ ทางสถานีวิทยุกระจายเสียงมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์ ทั้ง สี่ ภูมิภาค มก.บางเขน เอ เอ็ม หนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ด กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เรดิโอ ดอท เค ยู ดอท เอ ซี ดอท ที เอช มก.เชียงใหม่ เอ เอ็ม หกหนึ่งสอง กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พัส หกหนึ่งสอง ดอท คอม มก.ขอนแก่น เอ เอ็ม หนึ่งสามหนึ่งสี่ กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พัส หนึ่งสามหนึ่งสี่ ดอท คอม มก.สงขลา เอ เอ็ม หนึ่งสองหกเก้า กิโลเฮิรตซ์ รับชมรับฟังผ่านทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เคอร์พัส หนึ่งสองหกเก้า ดอท คอม และช่อง YouTube KU Radio Thailand อย่าลืมเรามีนัดกันนะคะ